สาวออฟฟิศผันตัวจากความชอบปลูกต้นกระบองเพชรสู่การเพาะเลี้ยงขายสร้างรายได้วันละหลักพันบาทค่ะ กระบองเพชรหรือต้นแคคตัสถือเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีคนนิยมปลูกเพื่อความสวยงามอย่างแพร่หลาย และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ที่สนใจเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายได้เป็นอย่างดี นางสาวอุทัยวรรณรักษ์อ่อนสารเจ้าของสวนกระบองเพชร ชื่อนั่งงงในดงน้ำเล่าว่า ตลอดระยะเวลากว่า สอง ปีที่ดูแลเพาะเลี้ยงต้นกระบองเพชรอย่างจริงจัง หลังจากที่ก่อนหน้านี้รับต้นกระบองเพชรจากพี่สาวไปจำหน่ายตามตลาดนัดเป็นอาชีพเสริม เพราะความชอบต้นกระบองเพชรอยู่แล้ว ทำให้ตนเองทราบว่าการเพาะเลี้ยงต้นกระบองเพชรนั้นจะต้องดูแลเอาใจใส่ ประกอบกับจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูก เพื่อให้ต้นกระบองเพชรเจริญเติบโตได้ดี มีสีสันสวยงาม นางสาวอุทัยวรรณลักษณ์บอกด้วยว่าช่วงแรกที่เริ่มเพาะเลี้ยง จะนำต้นพันธุ์มาจากพี่สาว จากนั้นเริ่มศึกษาวิธีการผสมสายพันธุ์ เพื่อให้ได้สีสันสวยงาม โดยอาศัยจินตนาการส่วนตัว จนในที่สุดก็ได้ต้นกระบองเพชรตามที่ต้องการ หลากหลายรูปลักษณ์และสีสันที่แตกต่างกันไป ปัจจุบันที่สวนมีต้นกระบองเพชรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมเปิดให้ลูกค้าเข้าเยี่ยมชม เพื่อให้ลูกค้าที่สนใจได้เข้าเยี่ยมชมและเลือกซื้อ
เริ่มทำเป็นอาชีพเสริมก่อนค่ะ เมื่อช่วง อ่าเข้าพรรษาปีหกหนึ่งพี่ไปรับต้นไม้จากสวนพี่สาวไปขายที่ถนนคนเดินทำเป็นอาชีพเสริมมาเรื่อยๆก็ค่อยมีต้นไม้สะสมขึ้นมาเรื่อยๆค่ะก็ปลูกมาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนกลายมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะมาสวยขนาดนี้
เอ่อจากถ้าจากเริ่มต้นที่รับต้นไม้ไปขายจนถึงตอนนี้น่าจะอยู่ที่สองปีกว่าค่ะต้นไม้เขาจะเป็นต้นไม้ที่แบบเติบโตช้าจะต้องค่อยๆเพาะเมล็ดเลี้ยงดูอายุหนึ่งปีหัวเล็กๆเท่านี้ค่ะก็ประมาณประมาณอย่างนี้
อืม ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ราคาราคาต้นไม้มีสองแบบเขาจะเรียกแบบไม้ตลาดราคาไม้ตลาดก็จะราคาไม่แพงเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทกับอีกที่ที่สวนเนี้ยทำอีกชนิดหนึ่งก็จะเรียกว่าเป็นพวกยิมโนจะมีอ่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แอล บี แท้กับยิมโนด่างตัวนี้จะราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยขึ้นไปค่ะก็จะมีสองแบบนี้ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมีคนรู้จักแล้วก็เข้ามาซื้อต้นไม้กับเราเยอะไหมคะต่อวัน
อืม ก็เริ่มเปิดสวนให้ให้คนได้เข้ามาชมที่สวนนี้เมื่อหนึ่งพฤษภาหกสามเมื่อกี้ก็ผลตอบรับถือว่าดีมากๆจนชนิดที่แบบว่าผลิตต้นไม้ไม่ทันคนที่เข้ามาอุดหนุนเยี่ยมชมเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็ บางๆลงแล้วด้วยโรงเรียนก็เปิดเทอมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็เริ่มเปิดให้ไปละคนก็มาเยี่ยมชมน้อยลงแต่ก็ยังมีมาเรื่อยๆถ้ารายได้โดยเฉลี่ยณตอนนี้ก็ได้วันละประมาณ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ
กลุ่มลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มไหนคะ
อยากจะบอกว่าแทบจะมีทุกกลุ่มตั้งแต่เด็กอายุสามขวบห้าขวบก็ยังมีค่ะจนกระทั่งคนแก่วัยเกษียณอย่างนี้ก็มีค่ะหรือถ้าถ้าโดยทั่วไปก็น่าจะเป็นวัยรุ่นเด็กนักศึกษาแล้วก็อายุแบบยี่สิบสามสิบปีอย่างนี้ค่ะคนทำงานมีหมดทุกวัยค่ะ
อ่าแล้วต้นไม้ที่สวนเรามีพันธุ์อะไรบ้างคะแล้วก็ตัวไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
พันธุ์อะไรนี้ค่อนข้างจะหลากหลายสายพันธุ์เลย ถ้าได้รับความนิยมนี่ ถ้าซื้อง่ายขายคล่องน่าจะเป็นไม้ตลาด ไม้ตลาดทั่วไปมันมันมีเยอะ
ได้ค่ะแล้วในส่วนของตัวที่ลูกค้าให้ความสนใจมากที่สุดจะเป็นพันธุ์ไหนคะพี่
ลูกค้าให้ความสนใจมากที่สุดมันมันขึ้นอยู่กับลูกค้า
ค่ะ
ชอบมันตอบไม่ได้บางคนเขาก็ชอบแค่ไม้ธรรมดาน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งมีดอกแค่นี้เขาก็ชอบแล้วแต่อีกคนอีกบางคนเขาอาจจะชอบแบบสายหนามโหดโหดต้นใหญ่ๆหนามเยอะๆ
สำหรับกระบองเพชรที่สวนนั่งงงในดงหนาม มีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์ตั้งแต่ราคาหลักสิบขึ้นไปถึงหลักพันบาท หรือมากกว่านั้นตามชนิดสายพันธุ์ รวมทั้งขนาดของต้น ซึ่งกลุ่มลูกค้าจะมีทุกเพศทุกวัย มีทั้งขาประจำและขาจร ทำให้ปัจจุบันมีรายได้โดยเฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป